สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะ รายปักษ์นะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนมกราคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ปักษ์แรกนะคะ ก็คือวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า นะคะ มกราคมนะ ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวกรกฎ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการทำนายนะคะ ในส่วนของไพ่ tarot ก่อนนะคะ จะเปิดไพ่สามตำแหน่งนะ ตัวตนของคุณกรกฎนะคะ ตัวตนของคนที่คุณคิดถึงนะคะ หรือว่าคู่ของคุณนะ แล้วก็จะเป็นบทสรุปนะคะ ใบแรก The Devil นะคะ ใบที่สองเป็น ไพ่หกคทา แล้วก็ไพ่ Nine of Wands นะคะ พลังงานเขา Temperance นะคะ มีห้าคทา แล้วก็สี่คทานะคะ ใต้สำรับนะคะ มี Page of Wands นะคะ เดือนนี้คทาเยอะหน่อยนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าจะมี passion นะคะ มีแรงบันดาลใจใหม่ๆ เรื่องของความสัมพันธ์ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะ คือต่างคนต่างอาจจะมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองค่ะ ต้องระวังการไม่ยอมกันนะคะ หรือว่าการขัดแย้งกัน แต่โดยรวมแล้วนะคะ พลังงานก็ดีขึ้นนะ ค่ะ มาเริ่มกันที่พลังงานของคุณก่อนนะคะ ไพ่เดวิลนะคะ มาใบแรก ก็เดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของ อ่า การเข้าใจผิดนะคะ เรื่องของบุคคลที่สาม ที่อาจจะให้ข้อมูลอะไรหรือว่าอาจจะเข้ามาทำให้คุณเข้าใจผิดกับคู่ของคุณได้นะ หรืออาจจะหมายถึงเรื่องของตัวคุณเองที่ อาจจะเผลอไปทำอะไรอะค่ะ ที่มันออกจะเป็นลักษณะที่ไม่ควรจะทำ หรือว่าเป็นเรื่องของการ อ่า ลุ่มหลงนะคะ อะไรบางอย่าง หรือว่าเข้าใจผิด แล้วก็อยู่ในอารมณ์โกรธ อารมณ์โมโห อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เบาๆหน่อยก็จะประมาณนี้ อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะขี้หงุดหงิดหน่อยในเดือนนี้ก็ต้องระวังด้วย แล้วก็ถ้าได้ข้อมูลอะไรมาก็อย่าเพิ่งหลงเชื่อนะคะ ต้องหาข้อมูลให้มันลึกกว่านั้นก่อนที่จะเชื่อหรือว่าไปมีปัญหากับคู่ของตัวเองนะคะ ระมัดระวังเรื่องของบุคคลที่สามด้วย มีไพ่หกคทานะคะ เมย์มองว่าตอนนี้น่ะในส่วนอื่นของชีวิตนะคะ นอกเหนือไปจากเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ เรื่องของการงานการเงินนะคะ เริ่มมีความลงตัว เริ่มมีทิศทางในการใช้ชีวิตที่ชัดเจนขึ้น ทำให้คุณสบายใจมากขึ้น ไพ่ Knight of Wands ก็หมายถึง movement นะคะ ชีวิตเริ่มแบบมีแผนข้างหน้าแบบชัดเจนแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าได้ ถ้าเรื่องของความสัมพันธ์โดยตรงเมย์ก็มองว่าคุณเห็นหนทางที่จะแก้ไขปัญหานะคะ ในชีวิตคู่ได้แล้ว แล้วก็ถ้าคนที่ยังไม่มี commitment ก็คือว่า เอ่อมองหาวิธีนะคะที่จะ เอ่อไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ ความสัมพันธ์มันอาจจะเคยแบบหยุดชะงัก เพราะว่ามีปัญหาไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เมย์มองว่าคุณหาวิธีการได้แล้วที่จะเอาชนะใจเขาหรือว่าแก้ไขปัญหาที่มีความขัดแย้งร่วมกันนะคะ แล้วก็สามารถทำให้ความสัมพันธ์ไปข้างหน้าได้ มี movement นะคะ แค่ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ แล้วก็เรื่องความเข้าใจผิดนะคะ ประมาณนี้ ค่ะ ทีนี้เรามาดูฝั่งเขาบ้างนะคะ พลังงานก็ดีนะ มี temperance นะคะ มีการปรับตัวนะคะ มีความพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นราบรื่นมากขึ้นนะคะ ถ้าในส่วนของเขามีอะไรจะต้องแก้ไข เขาก็จะแก้ไขนะคะ ปรับปรุงตัวเองในเดือนนี้ ความสัมพันธ์ก็จะ balance มากขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ อุปสรรคด้วย แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างคุณสองคนนะถึงได้บอกว่าไพ่คาถาเยอะอาจจะต้องระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ อาจจะมีบ้างที่ยังมีความขัดแย้ง หรือมีความเห็นที่ไม่ตรงกันอยู่นะคะ ตรงนี้ต้องหลีกเลี่ยงการปะทะ เพราะว่ามันมีไพ่คาถาเยอะแล้วก็มี The Devil ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้อารมณ์เนี่ยอาจจะทะเลาะกันใหญ่โตได้ อย่างไรก็ตามได้ไพ่สี่คทาหมายถึงความมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณเนี่ยแต่งงานกันแล้วก็คือชีวิตสมรสก็จะมั่นคงมากขึ้นในช่วงนี้มีการตกลงกันได้ ถ้าเกิดว่ายังไม่มี commitment ก็อาจจะพูดถึงเรื่องของการให้สถานะหรือว่ามี commitment ที่มันมากขึ้น มั่นหมายนะคะ หรือว่าการมองถึงการแต่งงาน การย้ายมาอยู่ด้วยกัน อะไรแบบนี้นะคะ โดยรวมแล้วพลังงานก็ดีนะคะระมัดระวังเรื่องของอารมณ์เท่านั้นเอง ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดที่บทสรุปนะคะ ใช้เป็นไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ ในการทำนายให้นะ แกล้งชาวสองนะคะ หน้าไพ่นะคะ อาจจะสลับข้างกันได้นะคะสำหรับไพ่ที่เมย์ทำนายไปนะคะ เมื่อกี้นะ คุณก็ปรับเอาเองได้เลยนะคะ โอเค บทสรุปมานะคะ ใบแรกเป็น Emperor นะคะ ใบที่สองเป็นแปดดาบนะคะ ใบที่สามเป็น Judgment นะคะ ใต้สำรับนะคะ ไพ่ดีมากนะคะ หกดาบ หมายถึงการไปต่อ ที่ผ่านมาคุณสองคนอาจจะมีปัญหาที่ดูเหมือนมันจะหาทางออกไม่ได้นะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนคุยเป็นแฟนหรือว่าแต่งงานกันแล้วเนี่ย มันมีปัญหาระหว่างคุณสองคนที่ดูเหมือนแก้ไม่ได้ตกลงกันไม่ได้ แต่ปัจจุบันเนี่ย มันจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นก็คือมีการตกลง มีการเสียสละให้กันนะคะ Judgment หมายถึงความยุติธรรม ก็ทั้งสองฝ่ายก็จะสมประโยชน์ทั้งคู่นะคะ Emperor ก็หมายถึงความมั่นคง ต่อจากเนี้ยหลังจากแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้แล้วเนี่ยนะคะ ได้รับความยุติธรรมกันแล้วทั้งสองฝ่าย คุณสองคนก็จะมีการวางแผนอนาคตที่ดีร่วมกันนะคะ ความสัมพันธ์มันก็จะมั่นคงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไพ่หกคทาสี่คทาหรือว่าไพ่ Emperor ก็บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่มันประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความมั่นคง มีความอบอุ่นนะคะ แล้วก็หกดาบตรงนี้ไพ่สำรับเนี่ยก็หมายถึงการไปต่อ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เส้นทางความรักมันจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่คุณสองคนก็ยังเลือกที่จะไปต่อนะคะ ตรงนี้ก็ตัดกังวลใจได้เลยนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหากันนะคะ สามารถเคลียร์ได้แน่นอนนะ แล้วก็จะหาหนทางที่มันชัดเจนได้นะคะ อนาคตที่ชัดเจนได้ในความสัมพันธ์นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์จะเปิดในส่วนคำแนะนำให้นะคะ ช่วงนี้การทำนายจะกระชับนิดนึงนะคะ เป็นช่วงที่ไม่เดินทางนะคะ อาจจะมีเวลาในการทำนายไม่มากเท่าไหร่นะคะ สั้นๆนะคะ แต่ได้ใจความนะคะ Playfulness นะคะ พลังงานเบาๆเริ่มมาแล้วนะคะ Let your friend help you นะคะ attraction มันจะมีความสามัคคีเกิดขึ้นแล้วนะคะ ระหว่างคุณสองคนนะคะ พลังงานมันเริ่มเบานะคะ ความสัมพันธ์มันเริ่มแบบสบายๆ หลังจากที่มันมีปัญหาแก้ไขปัญหาได้ แล้วก็จะกลับมาเป็นคู่รักที่น่ารักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใช้เวลาร่วมกันนะ แล้วก็ attraction ก็หมายถึงคุณสองคนยังมีความแบบ attract ซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ยังมีความพึงพอใจในตัวกันและกัน ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่อาจจะเกเรหรือว่าดื้อ แต่ปัจจุบันเนี้ยนะคะ ก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันทั้งคู่นะ ถ้าใครสงสัยว่าคู่ของตัวเองนั้นรู้สึกยังไงกับเรานะคะ เขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิมนะคะ ก็รับพลังงานบวกได้เลยนะ ต่อมาจะเป็น Angel Answer นะคะ เป็นคำแนะนำนะคะ แล้วก็จะเป็นคำตอบนะคะ ถ้าคุณมีคำถามอะไรก็ลองตั้งคำถามดูนะคะ เผื่อว่าจักรวาลจะให้คำตอบนะคะ Remain positive นะคะ you are ready นะคะ Remain positive ก็หมายถึงว่าให้คุณเนี่ยคิดบวกเข้าไว้นะคะ You are ready หมายถึงคุณพร้อมแล้วนะคะ ที่จะรับพลังงานบวกตรงนั้นนะคะ พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาทุกอย่าง พร้อมที่จะรับความรักจากคู่รัก แล้วก็พร้อมที่จะให้ความรักกับเขาเหมือนกันนะคะ ถ้าเคยมีปัญหากันนะคิดว่าต้องการเวลาเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่จะกลับไปคืนดีนะคะ Remain positive ก็คือมองความรักความสัมพันธ์ในแง่บวกเข้าไว้นะคะ สิ่งดีๆยังรออยู่ แล้วก็ improving health ตรงนี้อาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้คุณอาจจะหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็สุขภาพดีขึ้น หรืออาจจะหมายถึงบางคนที่ยังไม่ได้ดูแลตัวเองอะค่ะ ก็จักรวาลก็เตือนว่าควรจะหันมาดูแลสุขภาพตัวเองด้วย แล้วก็อย่าเครียดมากเกินไปนะคะ ตรงนี้ใช้ได้ทั้งตัวเจ้าชะตาแล้วก็ชาวสองนะคะ ประมาณนี้นะคะ รับพลังงานบวกไปได้เลยนะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ชาวกรกฎแล้วก็ชาวสองนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องเมเม่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามด้วยนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Rose Quartz มาใหม่ สาม เส้นนะคะ จะเป็นเส้นเล็กสองนะคะ แล้วก็เส้นใหญ่หนึ่งนะคะ ราคาพิเศษนะคะ แอดไลน์ชัยโยสโตนได้เลยนะคะ